ใครจะไปคิดคะว่าตัวเลขธรรมดาธรรมดาที่เราใช้กันทุกวัน จะกลายเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกกลัวกันจริงจัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สอดรู้สอดเห็น ที่นี่เราจะพาคุณไปไขปริศนา ค้นหาความลับ และเรื่องราวน่าตื่นเต้นทั่วโลก กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะสอดรู้สอดเห็นไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปดู 5 ตัวเลขอัปมงคล ที่มีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกจากหลายประเทศทั่วโลก จะมีเลขอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เลข 4 ถ้าเป็นบ้านเราหลายคนอาจเฉยๆ แต่ในจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี เลขนี้ถือว่าอัปมงคลสุดๆ เลยค่ะ เพราะว่าเลข 4 ในภาษาจีนอ่านว่า ซื่อ ซึ่งออกเสียงเหมือนคำว่าซื่อ ที่หมายถึงตาย เรียกได้ว่าแค่เสียงใกล้กัน ก็ทำให้คนกลัวแล้ว โรงพยาบาลบางแห่งในจีนไม่มีห้องเบอร์ 4 โรงแรมบางที่กระโดดข้ามชั้น 4 ไปเลย เหมือนกับการข้ามเลข 13 ในฝั่งตะวันตก มือถือหรือทะเบียนรถที่มีเลข 4 ยังขายยากอีกด้วย
พูดถึงฝั่งตะวันตก เลขที่คนกลัวที่สุดก็คือเลข 13 ตำนานหนึ่งมาจากศาสนาคริสต์ที่โต๊ะอาหารค่ำครั้งสุดท้ายของพระเยซู มีคนนั่งอยู่ทั้งหมด 13 คน และหลังจากนั้นพระเยซูก็ถูกตรึงกางเขน นอกจากนั้นยังมีวันศุกร์ที่ 13 ที่หลายคนไม่อยากทำอะไรสำคัญ เพราะเชื่อว่าเป็นวันโชคร้าย บางคนจริงจังขนาดกลัวเลข 13 โดยตรง โรคนี้มีชื่อเรียกเฉพาะเลยว่า Triskaidekaphobia จนทุกวันนี้หลายโรงแรมในอเมริกาไม่มีชั้น 13 ห้อง 13 หรือแม้แต่เบอร์ห้อง 13 เลยค่ะ
คราวนี้มาดูที่อิตาลีบ้าง เลข 17 เป็นเลขที่คนอิตาลีกลัวกันมาก เพราะในเลขโรมันเขียนว่า X V I I I แต่ถ้าเราสลับตัวอักษรจะได้คำว่า V I X I ซึ่งในภาษาละตินหมายถึง ฉันเคยมีชีวิตอยู่ หรือพูดง่ายๆก็คือ ฉันตายแล้ว ฟังดูหลอนใช่ไหมคะ ไม่แปลกที่สายการบินบางแห่ง จะไม่มีเก้าอี้แถว 17 และบางรุ่นรถยนต์ก็ไม่เคยผลิตรุ่น 17 ออกมาเลย
เลข 39 อาจดูปกติ แต่ในอัฟกานิสถาน นี่ถือว่าเป็นเลขที่ไม่มีใครอยากแตะเลยค่ะ เพราะมันถูกเชื่อมโยงกับโสเภณีและความน่าละอาย ใครที่มีทะเบียนรถ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วย 39 จะถูกล้อเลียนทันทีว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถึงขนาดที่หลายคนยอมเสียเงินจำนวนมาก เพื่อเปลี่ยนเบอร์ หรือทะเบียนหนีเลข 39 เลยทีเดียว
สุดท้ายคงหนีไม่พ้นเลขที่หลายคนรู้จักดี เลข 666 หรือที่เรียกกันว่า Number of the Beast หมายเลขของปีศาจในพระคัมภีร์ไบเบิล ตะวันตกเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของซาตานและสิ่งชั่วร้าย เลยไม่มีใครอยากให้เลขนี้มาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ถึงขั้นที่ถนนสายหนึ่งในอเมริกา เคยมีชื่อว่า Route 666 แต่คนในพื้นที่ไม่อยากอยู่บนถนนปีศาจ เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Route 491 แทน
เห็นไหมคะว่า ตัวเลขที่เราคิดว่าเป็นแค่สัญลักษณ์ธรรมดา ธรรมดา กลับมีพลังทางความเชื่อที่น่ากลัว และฝังรากลึกในวัฒนธรรมของคนทั่วโลก แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเลขไหนที่ไม่ชอบเป็นพิเศษ หรือรู้สึกว่ามันอัปมงคลสำหรับตัวเองบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สอดรู้สอดเห็น รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกเรื่องก่อนใคร